Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ
เราจะมาพูดถึงลักษณะโดยรวมของมังกรนะ เมื่อกี้เราพูดถึงเหตุการณ์ไปแล้วทีนี้ล่ะมังกรในเทรแวตเนี่ยมันพิเศษยังไง มันพิเศษยังไงตรงนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยเพิ่งได้รับการอัปเดตจากพี่นิววิลเลตนะครับไปดูข้อมูลจากพี่นิววิลเลตครับอย่างที่เรารู้ก่อนที่จะไปดูข้อมูลนิววิลเลตเนี่ยเราไปดูข้อมูลของไอแย้น้ำก่อนแย้น้ำหรือวิเชฟของเราเนี่ยครับน้องน่ารักน่ารักตะมุตะมิปุ้งปิ้งปุ๊กปิ๊กเนี่ยตัวเนี้ยปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะ ตัวนี้ครับคือมังกรน้ำพวกมันคือลูกหลานโดยตรงของ อดีตราชามังกรทั้ง7ในอดีตครับมันเนี่ยเป็นลูกหลานโดยตรงนะครับมันเป็นลูกหลานโดยตรงเลยพอมันเป็นลูกหลานโดยตรงปุ๊บเนี่ยไอ้พวกมังกรเนี่ยนะวิเชฟเนี่ยนะมันมีความสามารถสูงมากในการที่จะเขาเรียกว่า วิวัฒนาการตนเองมันสันทัดในเรื่องนี้มากพี่นิวบอกว่าสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์จากทะเลดึกดำบรรพ์นะครับมันจะมีชื่อเรียกว่า Fortemer นะครับไอ้พวก Fortemer เนี่ยจะมีคุณลักษณะในการ วิวัฒนาการขั้นสูงมากๆนะครับหลักฐานตรงนี้เนี่ยมีคนทำวิจัยให้เราเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปนั่งทำทฤษฎีเองคนที่ทำวิจัยคนนั้นไม่ใช่ใครครับคือคนที่น่าสงสารที่สุดใน Genshin Impact เลยสำหรับผมโอโรบาจิครับโอโรบาจิเนี่ยทำการศึกษาทดลองตัวของวิเชฟครับ วัทัสมิโอมิคามิเนี่ยทำการศึกษาวิเคราะห์ไอ้เจ้าตัววิเชฟแบบทุก เขาเรียกว่าไงทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้นะครับมันก็ทำการศึกษาวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะคือถ้าเกิดมันจะมีตรงนึงเดี๋ยวไปให้เพื่อนๆดูเลยนี่คือห้องทดลองเห็นปะ ตอนมาครั้งแรกอะครับเนี่ยมันจะมีวิเชฟอยู่ในนี้ ในแต่ละห้องเลย เนี่ยเห็นปะ นี่เป็นวิเชฟไฟฟ้าทีนี้เรารู้นะครับว่ามันเกิดการทดลองขึ้นจริงๆโอโรบาจิเนี่ยทำการทดลองจริงๆเรารู้แล้วว่ามังกรเนี่ย วิเชฟเนี่ยมีความสามารถในการวิวัฒนาการที่สูงมากและมันก็เป็นลูกหลานมังกร คือตอนนี้เราก็ยังกำลังอยู่ในเรื่องของการวิวัฒนาการแล้วก็ลักษณะโดยรวมของมังกรใช่ไหมว่าไอ้มังกรเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าความพิเศษกว่าสายพันธุ์อื่นๆตรงไหน อ่ะผมต้องบอกแบบนี้ครับว่า ทุกคนจำเอเพปได้ใช่ไหมครับมังกรเอเพปตัวของมันเนี่ยสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในร่างกายของตัวเองได้อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมีกาวหนึ่งที่ทุกคนอาจจะฟังแล้วทุกคนอาจจะว้าวนะฮะมันจะมีกาวหนึ่งอ่ะเอเพปเนี่ยมันไม่ได้บอกตรงนี้เนาะ อาจจะมีอย่างนี้อ่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ร่างจริงมันนะอันนี้ครับเป็นเม็ดเลือดขาวของมันอะเอเพปสามารถให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในร่างกายของตัวมันเองได้คุณคิดว่า มันมหัศจรรย์ไหมที่แบบว่าสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งอะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตหรือว่าเรียกว่าลูกหลานของตัวเองได้ในตัวของตัวเองอะ มังกรเนี่ยมีความสามารถในการสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ในตัวของตัวเองได้มีความสามารถในการวิวัฒนาการได้ นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันดูน่าสนใจมากทีนี้เว้ยไอสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นกาวอ่ะคือ อีลีนัสนะครับอีลีนัสกับดูลินนะครับหลายๆคนถามว่าเมลูซีนทำไมถึงเก่งทำไมถึงมีการวิวัฒนาการหลายๆคนอ่ะง่ายๆเรื่องหนึ่งก็คือตัวของน้องซิกวีนอ่ะหลายๆคนแม่งมองว่าน้องแบบมองไปในทางท่านผู้เจริญอ่ะนึกออกปะคือน้องอาจจะไปอะไรกับแบบมีแบบพ่อแม่เป็นคนไหมหรือว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้หรือเปล่าเคยได้ยินใช่ไหมน้องซิกวีนเพราะว่าน้องซิกวีนอ่ะเป็นตัวละครที่ เหมือนมนุษย์มากเดี๋ยวผมเอาน้องซิกวีนขึ้น ในคลิปนี้ผมบอกว่าน้องซิกวีนอ่ะมันอาจจะเป็นการวิวัฒนาการผมมีทฤษฎีหนึ่งที่มาสนับสนุนข้อคิดนี้เว้ยเมื่อกี้เนี่ยพี่นิวบอกว่าเผ่าพันธุ์ของ เผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดอย่างไรพวกวิเชฟเนี่ยมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความสามารถในการวิวัฒนาการได้สูงทีนี้ครับอีลีนัสเนี่ยอย่างที่พวกเรารู้กันดีเว้ยว่ามันเกิดขึ้นมา จากแคนเรีย นะครับมันเกิดขึ้นมาจากแคนเรียเว้ย มังกรดูลินก็เหมือนกันนะครับซึ่ง วิธีการกำเนิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้กำเนิดขึ้นมาโดยวิธีการธรรมดาแบบวิทยาศาสตร์ทางกลไกเหมือนกับพวก rune guard เหมือนพวก rune golem ที่ใช้วิศวกรแบบใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับวิศวกรรมในการสร้างมันขึ้นมาแต่ไอ้พวกนี้ครับมันเกิดขึ้นมาจากการเล่นแร่แปรธาตุดังนั้นเนี่ยการจะเล่นแร่แปรธาตุได้อะมันจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งตั้งต้นนึกออกปะในการที่จะแปรธาตุสิ่งนั้นอะไม่งั้นมันจะไม่เรียกว่าการแปรธาตุถูกไหม ซึ่ง สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือ เราไม่รู้เลยใช่ไหมว่ามังกรมันไปไหน หลังจากที่มันแบบหลังจากที่เกิดการต่อสู้แล้วก็ชนะกันมาแล้วอะเราไม่รู้เลยว่ามังกรมันหายไปไหนเพราะว่าเรื่องราวคือมันหายไปเลยมังกรมันหายไปผมอะคิดว่าซากของมังกรเหล่านี้อาจจะถูกแคนเรียเอาไปทำการทดลองก็ได้เว้ยแล้วก็ เล่นแร่แปรธาตุขึ้นมาใหม่กลายเป็นมังกรพวกนี้เว้ยมันเลยกลายเป็นเหมือนกับมังกรซากศพอะนึกออกปะตรงนี้ตามทันใช่ไหมโอเคหนึ่งใน ทฤษฎีนี้ที่น่าสนใจก็คือการที่อีลีนาสอะสามารถสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาในตัวมันเองได้ซึ่งก็คือเมโลซีนเว้ยดังนั้นอะไอ้มังกรตัวเนี้ยหรืออีลีนาสเนี่ยครับมันเลยมีคุณสมบัติเหมือนกับเอเพปไงซึ่งก็คือสร้างสิ่งมีชีวิตในร่างกายของตนเองขึ้นมาได้เว้ยแล้วถ้าเกิดทุกคนยังจำได้นะครับสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาจากมังกรเนี่ยมีความสามารถในการปรับตัวที่สูงมากๆถ้าเพื่อนๆยังจำ quest ของเอเพปได้เนี่ยไอสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตัวเอเพปอ่ะมันแปลงร่างกายเป็นเห็ดได้อ่ะก็คือเหมือนกับค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆครับ get feel ปะ อ่ะตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่า อัตราการเจริญเติบโตและความสามารถในการวิวัฒนาการของไอเนี่ยไอฟันกัสประหลาดเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในตัวของ เอเพปถูกไหมไอพวกเนี้ย อ่ะอัตราการปรับตัวอัตราการวิวัฒนาการของมันเนี่ยแต่มันไม่ใช่ฟังกัสนะไอตัวที่มาเป็นฟังกัสประหลาดเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตธาตุที่อยู่ในตัวของเอเพปเว้ย แล้วมันก็ปลอมตัวเป็นฟันกัสแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันกับเหล่าผู้คนได้มันปลอมตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของมันได้ก็คือปรับตัวได้นั่นเองครับ ผมก็เลยคิดว่ามันจะไม่แปลกเว้ยที่เมลูซีนอ่ะมันจะมีความสามารถในการวิวัฒนาการตัวเองที่สูง เพราะว่ามันอาจจะมี based on มาจากมังกรเหมือนกันไงอันเนี้ยจะดู make sense กว่ามีมนุษย์ไปอโบจมะกับเมลูซีนนะฮะ <laughs> โอเคป่ะ ตามนั้น